เพชรโมอีสไซส์ใหญ่ สาม กะรัตล็อตใหม่นี้เข้ามานะคะ เป็นรุ่นอัปเกรดที่สวยมาก เป็นเพชรที่เราคัดมาแล้วว่าสวยล็อตใหม่เล่นไฟใส่ไรกว่าเดิมค่ะ เพชรไซส์ สาม กะรัตในราคาเพียงแค่หมื่นกว่าบาทที่สำคัญ ตัวเรือนทองคำแท้ด้วยค่ะทุกคนกำลังมองหาแหวนเพชรใหญ่ๆ ในราคาดีๆ หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าวันนี้กำลังเล็งเพชรเม็ดใหญ่ๆ จะไปใส่ออกงานนะไปเที่ยวต่างประเทศ เราไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่าแบบเฮ้ยใส่แล้วรู้สึกมีความปลอดภัยหรือเปล่าเค้กแนะนำรุ่นนี้เลยเพราะว่าเราจัดโปรพิเศษค่ะค่ะ ชื่อว่ารุ่น The Princess นะคะ เป็นโมอีสรุ่นจี้ขึ้นเพชรคือมีเพชรบริเวณฐานทั้งหมด สาม ช่อ นะคะ มีเพชรบริเวณรอบคอ แล้วตัวเม็ดกลางนะคะ ไซส์สามกะรัตทุกคน เห็นแบบนี้อาจจะคิดว่าตัวเรือนเป็นยังไง ตัวเรือนคือทองคำแท้นะคะทุกคน สามวงเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวเรือนทองคำแท้เพชรเม็ดกลาง สามกะรัตค่ะ รุ่นใหม่ไฉไลเล่นไฟสวยมาก สามกะรัตจัดโปรพิเศษ เฉพาะเดือนนี้นะคะ